ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลยครับ เช่นเคยครับ รองเดี่ยวก็ถ้ามีควายดีๆก็จะเอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องนะ ได้ชื่นชมกันนะครับ เอามาดูตัวนี้นะ เป็นควายสาวนะท่านผู้ชม ควายสาว พามาดูหางก่อนนะให้ดูหาง ให้ดูหาง หางดีหางยาว สวยนี่ครับท่านผู้ชม สวยนะหางไม่ต้องห่วงยาว นมสีเต้า ท้ายเต็ม ท้ายเต็มดีมากนะท่านผู้ชมนี่ ท้าย แข้งขาดีเล็บดีนะ เล็บดีมาก นะ ครบสูตรเลยแหละตัวนี้ท่านผู้ชม เขาก็ดีอยู่นะครับเล็บดีนะ เล็บมนเล็บดีนะไม่ใช่เล็บแบะเหมือนกับว่าควายเล็บงอกเล็บอะไรนะนี่เขาเล็บก็ดีหน้าตา อ่ะนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำ ชัดเจนเลยนะ ควายสาว สองปีนะครับสองปีกว่ากว่านิดเดียวนะท่านผู้ชม สองปีกว่า ความสูงร้อยสามสิบสามบวกลบนะท่านผู้ชม ร้อยสามสิบสามบวกลบสองปีกว่า หน้าตาดี อัตลักษณ์ครบหมาเล็บดีหางดี นี่ ความอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็เนื้อหนังเขาก็ดีนะนี่ ก้นเต็มนะครับนี่แหละท่านผู้ชม ไม่ได้เป็นโค้งๆนะไม่เป็นโค้งผอมนะหลังตรงด้วยนะครับเนี่ยสวย สวยมากนะเป็นแม่สาวสองปีกว่าๆนะครับสองปีกว่าๆนี่ แม่เขาสูงร้อยสี่สิบกว่านู่นแหละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไปไปถึงอยู่แล้วครับร้อยสี่สิบนะเพราะเพิ่งเพิ่งจะสองปีนะสองปีกว่าๆเข้าสามปีน่าจะไปได้อยู่นะครับเพราะตอนนี้ก็ร้อยสามสิบสามแล้วนะท่านผู้ชมอ่ะ น่าจะถึงแหละอ่ะร้อยสี่สิบอัพนะ อ่ะดูนะครับนี่ สูงร้อยสามสิบสามบวกลบ ควายสาว สองปีกว่านิดๆเปิดไว้นะเปิดราคาถือว่าถูกนะท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงนี่ยังไงก็มีกำไรนะเปิดไว้สี่หมื่นถ้วนส่งฟรีร้อยโลด้วยฮะท่านผู้ชม สี่หมื่นถ้วนไม่แพงครับ อ่ะลองเดี๋ยวเอาควายมาขายนี่แบบว่ามีแต่ตัว ถูกๆแต่ว่าคุณภาพมันก็เหมือนกันนะกับช่องอื่นนะ คุณภาพควายน่ะถ้าไม่ดีลองเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เอามาเปิดให้นะ นี่ท่านผู้ชมเอาดูนะ ดูรายละเอียดอีกนะ สวยมากเลย เอาเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นอีกนะให้ดูรายละเอียดให้ชัดเลยมีตัวเดียววันนี้ ขอนตกช่วงเลยนะ นี่หาบเงินหาบทอง มีหมดนะ สวยมาก หน้าตาดีหู หูใบตองชาติ สวย ขนหูขาวดีนะควายสาวครับท่านผู้ชมนะ ตานี่แต้มดีมากเลยนะนะครับ สวยมาก แก้มจ้ำนะอกอ่องถุงน่องขาวนะสวย นี่นี่นี่ครับ คาดดีมากเห็นชัดมาก อ่ะลองเดี่ยวสรุปบอกว่าให้สวยอ่ะนะเลือกควายลองเดี่ยวเลือกควายมาก็สวยทุกตัวแหละนะเอาเปิดไว้สี่หมื่นถ้วนนะผู้ชมตอนนี้นะ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามลองเดี่ยวมาได้เลยครับ นะ สี่หมื่นถ้วนครับสี่หมื่นถ้วน เอาโอเคนะครับท่านผู้ชม ถือว่าสวยแล้วก็ใช้ได้นะ ลองเดี่ยวบอกให้เลยถ้าช่องอื่นเขาเปิดสี่อย่างน้อยสี่หมื่นห้านะ ตัวขนาดนี้นะอย่างน้อยนะหมายถึงว่าอย่างน้อยนะ ถ้าเปิดสี่หมื่นห้าไม่มีหรอกสี่หมื่นนะครับแพงของกันตั้งห้าพันนั่นแหละนะ เนี่ยท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจก็โทร อสอบถามมาต่อรองลองเดี่ยวได้นะนิดหน่อยได้นิดหน่อยนี่นี่หางดีครับเอา วันนี้ผมลองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับวันนี้มีมาเปิดแค่ควายแม่สาวตัวเดียวสองปีกว่านะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามมา ต่อรองได้นิดหน่อยส่งฟรีร้อยโลนะครับโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยว จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยวันนี้สวัสดีครับ